หุ้นบุริมสิทธิ์แตกต่างจากหุ้นสามัญอย่างไร ข้อที่ หนึ่ง ไม่มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของกิจการ ข้อ สอง ได้รับเงินปันผลในอัตราที่กำหนดและได้รับการจัดสรรก่อนหุ้นสามัญ ข้อที่ สาม หากบริษัทเลิกกิจการจะได้รับการจัดสรรเงินทุนคืนก่อนหุ้นสามัญ และข้อที่ สี่ ค่ะ ถูกทั้งข้อ สอง และข้อ สาม
เตรียมพบกับไลฟ์สดตะลุยโจทย์ ไอ ซี Free ลุ้นสิทธิ์ติวสุดพิเศษติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเร็วๆนี้
และสำหรับข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ สี่ ค่ะ คือถูกทั้ง สอง และ สาม นั่นเองนะคะ เพราะว่าหุ้นสามัญแล้วก็หุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยเขาเปรียบได้ว่าเป็นตราสารทุนเหมือนกัน มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่ามีสถานะเป็นเจ้าของเหมือนกัน ดังนั้นตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยผิดแล้วนะคะ ส่วนตัวเลือกที่ สอง กับสามเนี่ยถูกต้องเลย เพราะว่าหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วก็หุ้นสามัญเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน สาม อย่างค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ หุ้นบุริมสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ ก็คืออัตราเงินปันผลที่จ่ายค่ะ บุริมสิทธิ์จะได้รับในอัตราที่คงที่ที่ระบุไว้แล้ว ส่วนสามัญจะได้รับเงินปันผลในอัตราที่ไม่คงที่ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทค่ะ และข้อที่ สาม ค่ะ ถ้ากิจการล้มละลายนะคะ หรือว่าเลิกกิจการไปเนี่ย หุ้นบุริมสิทธิ์จะได้รับการจัดสรรเงินคืนก่อนหุ้นสามัญ แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็จะต้องหลังเจ้าหนี้นะคะ หรือว่าผู้ที่ถือหุ้นกู้อยู่ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Financial Academy ก็นำความรู้นะคะ สาระเกี่ยวกับในเรื่องของสินทรัพย์การลงทุน โดยเฉพาะตราสารทุนนะคะ มาให้ทุกคนรู้จักกัน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตาม Financial Academy ไว้นะคะ เรายังมีสาระดีๆมาพร้อมเสิร์ฟทุกคนอีกแน่นอนค่ะ
ลุ้นสิทธิ์ติวสุดพิเศษติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเร็วๆนี้